สวัสดีครับพบกับผมจอห์นอริยพงษ์เจริญสุขในรายการ Johnza พาซิ่งที่นี่ที่เดียว boxaracing.com นะครับณขณะนี้ผมอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับเพราะว่าผมมีนัดกับนักแข่งระดับประเทศนะครับที่ต้องบอกว่ามีดีกรีถึงเป็นแชมป์ประเทศไทย และก็ที่สำคัญครับผ่านประสบการณ์ในเรื่องของการแข่งขันระดับโลกนะครับมามากมายหลายรายการมากมาย แต่ว่าเขาเป็นใครตามผมมาได้เลยครับ
สำหรับเจ้า Z900 นั้นเป็นรถสปอร์ต naked รุ่นใหญ่ที่ทำมาเพื่อทดแทนตลาด Z800 ที่ยังคงเอกลักษณ์เน้นความดุดันตามแบบฉบับตระกูล Z อย่างเดิม โดยภาพลักษณ์ที่สะดุดสายตาแก่ผู้ที่พบเห็นในครั้งแรก ต้องบอกเลยว่าสวยสดงดงามจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเฟรมถักสีเขียวที่ออกแบบมาได้อย่างลงตัวทีเดียว ด้วยเครื่องยนต์ขนาด 948 ซีซี ให้พละกำลังอย่างเหลือเฟือ ซึ่งมาพร้อมกับระบบเกียร์ 6 สปีด ที่สำคัญอัตราการบริโภคน้ำมันอยู่เพียงแค่ 17-18 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้น แถมช่วงล่างยังเป็นระบบ Assist and Slipper Clutch ที่จะช่วยให้ล้อหลังไม่สะบัด และยังมีระบบเบรก ABS ให้มากับรถด้วย เรียกได้ว่ามั่นใจในทุกการขับขี่เลยทีเดียวครับ
และตอนนี้ครับผมอยู่กับแขกรับเชิญของ johnza ประจำเทปนี้แล้วก็คือน้องติ๊งโน๊ตนะครับติ๊งโน๊ตสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ห่างหายจากวงการไปพอสมควรนะในเรื่องของชื่อเสียงที่หายไปแต่ตอนนี้เห็นโผล่กลับมาใหม่แล้ว
ครับ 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 ครับ
กับค่ายใหม่ด้วยคือ Kawasaki Thailand Racing Team
ครับผม
ไปจับพลัดจับผลูอย่างไรถึงมาอยู่กับคาวาซากิได้
ก็อย่าง2 ปีที่แล้วผมอยู่แต่เมืองนอกอย่างเดียวอยู่ที่สเปนครับก็อยู่อีกทีมหนึ่งแล้วก็
อือฮึ อือฮึ
อย่างปีที่แล้วก็ไปขี่เอเชียเหมือนเดิมก็เลยไม่ค่อยได้มีข่าวในเมืองไทยเท่าไหร่
ครับ อือฮึ
ครับแล้วก็ปีนี้เพิ่นว่า ทางคาวาอยากได้ตัวผม
ครับ
ก็เลยมาคุยว่าเรื่องข้อตกลงเป็นอะไรยังไงครับก็เลยข้อตกลงโอเคตามที่เราต้องการแล้วก็
อืม อ่า
รุ่นที่เราอยากจะขี่อะไรเงี้ยครับ ก็เลยได้เปลี่ยนสังกัด
ก็คือจากที่เคยแข่งต่างประเทศณขณะนี้เนี่ยตัวเองได้เหมือนกับว่าเข้ามาย้ายเข้ามาอยู่กับค่ายใหม่
ครับ ใช่ครับ
ก็คือ kawasaki
ครับ
ทุกอย่างคือตกลงกันลงตัวแล้ว
ลงตัวแล้วครับ
ซึ่งนั่นหมายความว่าการลงมาอยู่ทีมของ kawasaki คราวนี้เนี่ยเป็นการแข่งขันในประเทศไทย
ครับ ใช่ครับเขาดึงตัวมาเพื่อจะแข่งในประเทศไทยแต่ว่า
โดยใช้คาวาเลย อืม
อาจจะเป็นมีทางเป็น wild card ทางเอเชียเบื้องต้นเนี่ยมี
ครับ
wild card ทางเอเชีย
ครับ
ครับแต่ว่า มางานด่วนเป็น wild card ทาง World Superbike ครับ
ซึ่งใหญ่กว่าด้วย
ใหญ่กว่าครับ
ตกใจเลยนะพอเห็นเหมือนกับว่าการประกาศข่าวของทาง
ใช่
kawasaki กับติ๊งโน๊ตนี่มันมาไวมากเลย
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ก็ผมรู้ก่อนแข่งแค่ประมาณเกือบไม่ถึงอาทิตย์อะพี่
ไม่ถึงอาทิตย์เลย
ครับที่จริงผมต้องไปลงรุ่น support race ที่ทางสนามเขาจัดเป็น support ให้
ก็คือตัวพัน
ใช่ครับ
แต่นั่นก็คือพอ kawasaki บอกปั๊บแถมได้
ครับ
wild card ด้วย
<laughs> รายการด้วย
ฉะนั้นตัวเองก็เลยกลายเป็นนักแข่งของ kawasaki ที่มาแข่งงานระดับโลกเลย
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือได้ขี่รถของแชมป์โลกเลยคีนัน
โอ้ แชมป์โลกเลยเหรอโอ้
ครับ โฟโดกัวครับไอเบอร์หนึ่งที่ขับ600ได้แชมป์โลกปีที่แล้ว ครับ
ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่เราไม่ได้คิดเลยว่าเฮ้ยจะโผล่มาขนาดนี้เลย
ก็ทีแรก ก็คิดตั้งแต่ก่อนที่เรา จะย้ายมาแล้วว่าเขาคงแบบ
ครับ
ดูแลเราดีนะแล้วก็แบบคงดันเราเต็มที่เพราะว่าอย่างคาวา
อืม อืม
ก็เหมือนกับว่าเป็นคล้ายๆกึ่งๆน้องใหม่ในวงการของรถแข่งไทย
ครับ
ใช่ก็เลยแบบก็ลองดูนะลองอะไรใหม่ๆ
อืม
เผื่อมันจะดีขึ้นแล้วมันก็ดีจริง
ตามข้อตกลงที่ติ๊งโน๊ตคุยกับทาง kawasaki เอาไว้เนี่ยรุ่นที่เราควรจะต้องลงให้เขาเนี่ยคือรุ่นไหน
ๆครับ SB1 ครับรุ่น Superbike พัน
SB1 ตัวพันเลย
ใช่พันโปร
แล้วพออย่างเดียวเลย
อย่างเดียว <laughs> อย่างเดียว
แล้วพอ
ไอ้ที่เหลือนี่ของแถม
ของ <laughs> พอมาเจอคือเป็น SB1 แล้วเนี่ยซึ่งต้องบอกว่าเป็นรุ่นใหญ่ที่สุดของเมืองไทยแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหม ตัวพัน
ครับ
รถก็ใหม่
ครับ
แล้วตัวเองจะปรับตัวยังไงอ่ะ
ทุกอย่างใหม่หมดก็ปรับค่อนข้างจะยากแต่ว่าเราเหมือนกับว่าเราเป็นนักแข่งอาชีพอยู่แล้วครับ
ครับ อืม
ก็เลยปรับไม่ค่อยยากเท่าไหร่ใช่ก็เลยเหมือนกับว่ามี
ครับ
อย่างรถพันเนี่ยครับ
ครับ
ผมไม่ได้ขี่มาประมาณ5 ปี
ใช่เพราะว่าปกติคือลงเป็นซูเปอร์สปอร์ต
5-6 ปี ใช่เป็น600 Moto2 ก็เป็น600
อือฮึ อือฮึ
ทางเอเชียปีแล้วก็600ครับแล้วก็มาจับเป็นพัน
อืม
ก็มีเวลาได้ไป test ที่นครปฐม1 วัน
ฮะ
แล้ว
หนึ่งวัน
2 วัน2 วันครึ่ง
แค่นั้นเองเหรอ
ครับก็ก่อน
จาก 600มาตัวพันเนี่ยนะ
จะแข่งมีก่อนที่จะไปแข่งรายการ World เนี่ย
อ่า
ไปขี่พันก็คือไปปรับตัวเข้าใหม่ไปรู้จักกับทีมรู้จักกับช่าง
ครับ
วันครึ่งของที่นครปฐมก็ ทำเวลาก็ถือว่า ได้ดีสำหรับที่เขาต้องการเหมือนกับว่า
อืม
เขาตั้งแต่ทำทีมมาไม่เคยมีคนขี่เร็วเท่านี้
ก็คือตัวเลขไม่เคยได้อะว่าอย่างนั้นเถอะ
ของรถคันนี้ผมไปจับแค่2
ครับผม
วันก็เวลาดีกว่าที่เขาเคยทำไว้
เจ้าของรถได้ขี่ไว้
ใช่ครับก็เลยโอเคก็ดีขึ้นแล้วก็มีไป
อ่าฮะ
test ที่ บุรีรัมย์
ครับ
เป็นงานคาวา คาวาที่เขาจัดแข่งครับ
เป็น track day ของคาวาประมาณนั้น
ใช่ครับก็เหมือนกับว่าได้ซ้อมวันศุกร์เนาะศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาให้แข่งโชว์
อืม อืม
ก็นำแล้วก็รอบสุดท้ายก็เข้า
อืม
ขับเข้า pit
อืม
ก็ได้ test อีกหน่อย
ครับ
แต่ว่าเวลาที่บุรีรัมย์ยังตามอยู่เยอะอยู่ประมาณวิหนึ่งที่นครปฐมก็วิหนึ่งแต่ว่า
อืม
รถเป็นรถคันใหม่เป็นตัว ZX10RR แต่ว่าเดิม
ครับ อ๋อเดิมๆเลย
คือเครื่องยังไม่ได้ modify เป็นมีแค่ท่อกับพวกโช้คอัพอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่า แค่นั้นเอง
ใช่แต่ว่าณตอนเนี้ยรถ โมขึ้นไปอีกหน่อยนึงแต่ยังไม่ได้ขับ
ครับ อืม
<laughs> เดี๋ยวไปขับอีกทีนึงก็ก่อนแข่งเลย
อืม
ครับ
นั่นหมายความว่าการเข้ามาสู่ Kawasaki ของโน้ตเนี่ยเอาจริงๆเลยเนี่ยคุยกันมาเนี่ย
ครับ ครับ
ขับยังไม่ถึง5 วันเลย ใช่ไหม
ถ้าเป็นตัวพันที่ไป test ที่บุรีรัมย์ได้ขับเยอะอยู่
อ่า อ่าฮะ
ก็คือได้ปรับตัวได้อะไรเยอะอยู่เพราะว่าเขามีทาง
อืม
คาวามาปิดสนามให้ด้วย
อ๋อ
เราก็เลยไปแจมกับเขาด้วยอะไรเงี้ยครับ
พูดถึงตัวเองก็ได้ทดสอบเจ้า Kawasaki ZX-10RR มาประมาณสักเกือบ10
ครับ
วันได้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ โอ้ยสำหรับว่ารถ standard
อือฮึ
ที่เอามาปรับเพื่อใช้ในการแข่งผมว่า ดีมากครับแรงมาก
แรงมาก
ใช่สมรรถนะมัน
ก็คือ
ความแรงเนี่ยอัตราที่เราออกโค้งหรือว่าการที่ใช้ top speed เนี่ย
อ่า
มันแบบ ถือว่าแบบเป็นรถที่แบบ perfect สำหรับรถ standard ที่เอามาวิ่งวิ่งวิ่งในสนาม
ก็คือเหมือนกับว่าเป็น Factory
ใช่ครับ
ที่โอเคเลยเพราะว่าที่เมื่อกี้โน้ตบอกคือว่าจะมีเรื่องของการใส่แค่เรื่องโช้คอัพ
ใช่ครับ ใช่เปลี่ยน
setting แล้วก็ท่อ
แค่ท่อ
อืม
กับโช้คอัพเองอะ
อืม
คือ มันสามารถเอามาแข่งได้เลย
อ่าฮะ
ครับ
ซึ่งในอนาคตเนี่ยเขาก็จะมีการ modify ให้กับรถเราให้มันมากขึ้นแรงขึ้นอืม
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าตอนนั้นมันแค่เป็นตัว RR
ครับ
ที่เป็น limited มีพันคันในโลก
อืมก็รอแล้วล่ะ
แต่ว่าไม่ใช่อันนั้นก็คือเขาคงโมมา ในสเปคหนึ่งแล้วแหละ
ครับผม
ครับ
พูดถึงในอนาคตณขณะนี้เนี่ยเราก็ได้มาอยู่ทีมใหม่ละ
ครับ
อนาคตในการเตรียมตัวของโน้ตเกี่ยวกับทีมเนี้ยกับการแข่งขันครั้งเนี้ย
ครับ ครับ
จะเป็นยังไงบ้างครับ
ทีมนี้ตั้งแต่ผมย้ายเข้ามาก็รู้สึกว่า เป็นคล้ายๆแบบครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งก็ดูแลเหมือนกับว่าเราเป็นคนในครอบครัวเขา
ครับ อือฮึ
เหมือนกับว่าเราเข้าย้ายเข้ามาเนี่ยเขาให้การต้อนรับหรือว่าการดูแลเราค่อนข้างจะดีมาก
อืม
ครับก็ผมคือว่า ผมเข้ามาในแบบเนี้ยแล้วเขาดูแลผมได้ดีขนาดเนี้ย
ครับ
ผมก็คิดว่าผมก็ทำให้เขาเต็มที่ได้อยู่แล้ว
ตามสไตล์โน้ตอยู่แล้วเพราะว่าอย่างที่เรารู้จักโน้ตกันมาประมาณ5-6
ใช่ครับ
ปีเนี่ยอยู่ทีมไหนก็คือเต็มที่กับทุกทีมอยู่แล้วอืม
ใช่ครับ
นั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้อนาคตของการแข่งขันของเราเนี่ย
ครับ
มันดำเนินต่อไปเนี่ยทางคาวาคุยกับโน้ตยังว่าเฮ้ยติ๊งโน้ตเดี๋ยวลงรุ่นนี้รุ่นนั้นอะไรอย่างเงี้ยในรายการของเมืองไทยอย่างเงี้ย
ก็มีครับก็ผมคือเนี่ยเขาเซ็นสัญญากับผมเนี่ยคือเขาให้ผม
ครับ
ลงรุ่น SB1
อ่า
ทุกรายการ
ทุกรายการเลยในเมืองไทย
ใช่ครับ ในเมืองไทย
วาดความหวังตัวเองไว้ขนาดไหน
ความหวังผมคือผมแข่งไงผมก็ต้องอยากชนะอยู่แล้ว
อืม
ครับยังไงก็คือต้องไปวัดกันในสนามเพราะว่า
อืม
แต่หนึ่งเนี่ยคือเรามั่นใจตัวเราอยู่แล้วว่า เรามีประสบการณ์เรามีความฟิต
ครับ อืม
ที่เพียงพอเราก็น่าจะสู้ได้อยู่แล้ว
พูดถึงความฟิตพูดถึงประสบการณ์แล้วการเตรียมความพร้อมของโน้ตล่ะ
ความพร้อมของตัวเองเนี่ย
ใช่ใช่
ร่างกายเนี่ยคือพร้อมมากเพราะว่าตอนนี้มีเทรนเนอร์ส่วนตัวอีกคนหนึ่งด้วยมาเป็นเหมือนกับว่าคล้ายๆแบบผู้จัดการส่วนตัวแล้วก็เป็นเทรนเนอร์ให้ด้วย
อ่าฮะ อืม ครับ ยังคงวิ่งแบบชั้นหนึ่งถึงชั้นห้าอยู่ป่ะที่บ้าน
ครับ ก็มีเป็นอีกแบบหนึ่งตอนนี้
อ่าอ่า
พี่ตะที่เขารู้จักกับผมเนี่ยเขาเหมือนกับว่าเขาเป็นอาจารย์เทรนเนอร์อยู่แล้วแต่ว่า
อ่าฮะ อ๋อ
เขามาเปลี่ยนแนวให้เป็นแบบสายเป็นสาย racing เพื่อให้ผมโดยตรง
อือฮึ อืมอืม
คือทุกวันเนี่ยคือวันๆเนี่ยส่งมาแล้วเนี่ยวันนี้ทำอะไรมั่งกี่โมงเจอกันนะอะไรเงี้ยครับครับ
อ๋อ เครียดนะการเป็นนักแข่งมืออาชีพ
ครับก็คือแต่ถ้าเราให้ทำให้มันเป็นกิจวัตรประจำวันมัน
ครับ
ก็เป็นเรื่องอะไรที่แบบง่ายๆเหมือนกับว่าเราต้องกินข้าวทุกวันอะไรเงี้ย
ครับ
เหมือนกัน
เพราะว่าดูจริงๆแล้วเนี่ยอย่างหุ่นอย่างร่างกายอย่างกล้ามเนื้อของโน้ตเนี่ยพี่ว่ามันมีการพัฒนาที่ดีขึ้นจากเดิมค่อนข้างเยอะมาก
ครับ ก็อาจจะเป็น ของเดิมผมก็ฟิตเนสทุกวันอยู่แล้วแต่ว่าเป็นที่
ครับ
สเปนก็ไม่มีเทรนเนอร์ไม่มีอะไรดูนี่
อือฮึ
เขาดูให้อย่างเงี้ยมันก็แบบจะ slim ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ดูดีขึ้นดูดีขึ้นเหมาะกับการเป็นนักขี่
ใช่ครับ ครับ
อยู่ในวงการนี้มาก็6-7 ปีแล้วนะ
อุ้ยถ้าเริ่มตั้งแต่เด็กนี่20พี่
20 ปีตั้งแต่ที่พ่อซื้อมอไซค์ให้ขี่แล้วนะแต่เอาแบบว่าที่แบบเป็นระดับมืออาชีพอะ
ใช่ผมเริ่มแต่ 6 ขวบ ครับ มืออาชีพที่ไปขี่ชิงแชมป์โลกไปต่างประเทศอะไรเงี้ยประมาณ7ปี
อ่า ประมาณ7 ปี
ครับ
พูดถึง7 ปีในวงการที่เป็นมืออาชีพจริงๆเนี่ยมองวงการของเมืองไทยบ้างดีกว่า
ครับ
ณขณะนี้เนี่ยโน้ตมองยังไง
เมืองไทยผมว่าตอนนี้ดีขึ้นกว่าที่ผมตอนไปขี่ครั้งแรกที่ผมได้สิทธิ์ไปแข่งชิงแชมป์โลก
ครับ
คือมันก็ว่าเป็นคล้ายๆขาขึ้น
อืม
คือประเทศไทยอาจจะเป็นแบบว่า ยังสมัยก่อนเนี่ยยังช้ากว่าเขาเยอะแต่ตอนนี้คือตั้งแต่มีสนามบุรีรัมย์เนี่ย
อืม ครับ
คือผมคิดว่านักแข่งเลยหรือว่าสปอนเซอร์หรือทุกอย่างเองเนี่ยมันค่อนข้างจะดีมากแล้วก็ผมว่า
อือฮึ
น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆครับน่าจะเป็นขาขึ้นของประเทศไทยแล้วแหละ
อือฮึ
เพราะว่าเดี๋ยวได้ข่าวว่าปีหน้าจะมี MotoGP
ใช่ใช่
ทุกอย่างมันก็น่าจะ
มันจะบูมเลยล่ะ
ดีขึ้นเพราะว่าอย่างที่ผมไปขี่ชิงแชมป์โลกเนี่ย นักแข่งเขาคือซูเปอร์สตาร์
ครับ
ของประเทศนั้นๆนะ
ครับ
แต่คนไทยเนี่ยนักแข่งคือ <laughs> ใครยังไม่รู้จักถ้าผมไม่ได้ไปอยู่ในวงการบันเทิงมาก่อนก็อาจจะม
ใช่ ไม่รู้จัก
ีคนรู้จักผมน้อยน้อยกว่านี้เยอะอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ แต่เชื่อว่าด้วยชื่อของติ๊งโน๊ตเองด้วยฝีมือเองเชื่อว่าในปีต่อๆไปเนี่ย
ครับ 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 ครับ
มันน่าจะบูมกว่านี้แน่นอน
ใช่ครับผมคิดว่าน่าจะดีขึ้นเพราะอย่างสนามล่าสุดที่ไปแข่งที่บุรีรัมย์เนี่ยโหแฟนคลับเต็ม
ใช
ไปห่มดเลยแบบขับเข้ามาแบบโอ้โห
ใช่ งงเลย
คนเชียร์เราเยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยเพราะว่าอย่าง
เออ งงเลย
ว่าจะเป็นสีอะไรเขาก็เห็นว่าเป็นคนไทยเขาก็เชียร์อย่างเงี้ย
ถูกต้องถูกต้องแล้วเวลาที่โน้ตวิ่งผ่านอัฒจันทร์เห็นไหมเสียงมาเลยเชียร์เต็มที่
ครับ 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 คือแฟนคลับบอกผมอะผมไม่รู้เราผมว่าตั้งหน้าตั้งตาแข่งแต่ตอนที่เราแบบคือพูดแล้วขนลุกตอนที่เราขับเข้ามาปุ๊บที่แบบเราเข้าที่สี่แบบคือมันดีใจมากใช่ไหมพี่
อ่า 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 ครับ อือฮึ
เดินมาปุ๊บแบบโหแบบเรียกวง bye bye แบบตบมือให้อย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบประทับใจมาก
อืม อืม
ครับ
นั่นก็คือความสำเร็จของตัวเอง
ใช่ครับ
ที่ทำด้วยตัวเองด้วยนะ
ครับ
อือฮึ อยากให้โน้ตฝากถึงบรรดานักแข่ง
ครับ
มือใหม่ๆที่อาจจะแบบว่าเห็นติ๊งโน้ตเนี่ยเป็นไอดอลของเขาในขณะนี้หน่อยว่า
ครับ ครับ
จะต้องทำยังไงกับชีวิตของตัวเองบ้าง
คือณตอนเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นโอกาสดีแล้วก็เป็นโอกาสที่ของทุกคน เข้าถึงวงการมอเตอร์สปอร์ตได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามันก็ว่าโลกมันเปลี่ยนค่อนข้างเยอะอย่างคนใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยบิ๊กไบค์ก็เริ่มเยอะขึ้น
ครับ อือฮึ
แล้วก็สนามเองก็มีรองรับมากขึ้นสปอนเซอร์อะไรเงี้ยก็อาจจะมีเยอะขึ้น
ครับ ครับ
ก็อยากให้นักแข่งหรือว่าคนที่อยากจะมาแข่งก็คือเหมือนว่าให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจ
อือฮึ
เหมือนกับว่าสมมุติว่าบางคนบอกว่าไม่มีงบทำยังไง
อืมก็ต้องใช้ฝีมือตัวเองอ่ะ
หนึ่งเลยก็คือตอนนี้มัน หลายๆค่ายเขาก็มีแบบคล้ายๆ One Make Race
ครับ
คือเราก็ อะไรอย่างเราอยากเป็นนักแข่งจริงเราควรจะศึกษาไปดูเขาก่อนก็ได้ถ้าเราไม่มีรถจริงๆไม่มีรุ่นแข่งจริงก็ไปศึกษาเขา
อือฮึ ครับ ครับ
ไปลองดูว่าเนี่ยชีวิตประจำวันนักแข่งเขาทำอะไรมั่ง
อืม
ทีมเขาทำยังไงมั่งคือเราต้องไปซึมซับให้ได้ไม่ใช่แบบอยู่ดีเราอยากแข่งแล้วไปแข่งเลยเงี้ย
อืม
คือเราต้องไปเรียนรู้ก่อนเรียนรู้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี
ครับ
feedback กลับมากับตัวเองว่าเฮ้ยเนี่ยเขาทำกันแบบนี้นะเราก็ไปฝึกให้เต็มที่เหมือนกับที่ผมทำยังไง
อืม ครับ
คุณก็ทำอย่างผมเนี่ยคุณทำอย่างผมได้ปุ๊บเนี่ยมันก็ง่ายแล้วในการแข่งหรือในการอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ ครับผม
ครับ
สุดยอดมากๆนะครับอ่ะก็หวังว่าในปีนี้แล้วก็ปีต่อๆไปโน้ตน่าจะเป็นปีของติ๊งโน้ตคนนี้นะครับ
ครับ ก็หวังว่าเป็นอย่างนี้
ครับ Kawasaki Thailand Racing Team
ครับ
รู้ยังว่าตัวเองจะต้องอยู่เบอร์อะไรตอนนี้
ผมใช้เบอร์100ครับ
เบอร์100นะครับฝากเอาไว้สำหรับคนที่ชอบ
ใช่ครับ
kawasaki นะครับค่ายเขียวเชียร์ติ๊งโน้ตเชียร์เบอร์100 ด้วย
ครับ เบอร์ 100
ทิ้งท้ายหน่อย
ครับ
Facebook ส่วนตัวเผื่อให้บรรดาแฟนคลับเพิ่มเติมมากขึ้น
ติ๊งโน้ตครับฐิติพงศ์วโรกรครับแล้วก็มี
ทิติพงศ์วโรกร
ใช่ครับ
ตรงนี้เลยนะฮะอ่านเลยนะฮะติ๊งโน้ตฐิติพงศ์วโรกร
ข้างล่างเลยครับ ถ้าอย่าง Instagram ก็เป็นติ๊งโน้ตเลข10
ติ๊งโน้ตเลข10นะครับ
ครับ ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณติ๊งโน้ตมากๆนะครับขอให้มีความสุขกับการแข่งขันรถต่อไป
ครับผม ครับ ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเทปนี้กับติ๊งโน๊ต ฐิติพงศ์วโรกรนะครับหนุ่มคนนี้นะครับกับสังกัดใหม่ของเขา Kawasaki Thailand Racing Team นะครับฝากกันด้วยนะครับฝากเชียร์เขาด้วยนะครับสำหรับ Kawasaki เบอร์ 100 ติ๊งโน๊ตคนนี้นะครับผมเอาละครับวันนี้ครับก็มีข่าวดีมาฝากนะครับสำหรับ Kawasaki Z900 ครับตอนนี้มีจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วในประเทศไทยนะครับใครสนใจก็สามารถที่จะไปดูเลือกซื้อกันได้ครับที่ Real Motorsport ใกล้บ้านท่านนะครับทั้ง 3 สาขาครับไม่ว่าจะเป็นที่รามคำแหงที่แจ้งวัฒนะนะครับหรือว่าที่เมกาบางนาก็ตามนะครับแล้วก็อย่าลืมครับราคาเริ่มต้นนั้นอยู่ที่ 399,000 บาทส่วนตัวท็อปครับที่เป็นตัว special นั้นอยู่ที่ 429,000 บาทเท่านั้นเองนะครับอย่าลืมนะครับในส่วนของ Kawasaki นะครับที่ Real Motorsport สาขาแจ้งวัฒนะนั้นนะครับนอกจากว่าคุณจะทำการทดสอบขับขี่นะครับในเรื่องของ Kawasaki Big Bike ทุกรุ่นแล้วยังมีในเรื่องของ service มากมายครับให้คุณได้ดูแลรักษารถนะครับในรูปแบบของศูนย์บริการและที่สำคัญนะครับในเรื่องของ accessory ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสื้อเรื่องของหมวกนะฮะหรือแม้กระทั่งของแต่งที่ต้องบอกว่าตรงรุ่นนะครับที่นั่นก็มีจำหน่ายนะครับในราคาย่อมเยานะครับใครสนใจก็สามารถที่จะไปลองดูกันได้เองเลยนะครับและวันนี้ครับรายการของผมครับ Johnza พาซิ่งที่นี่ที่เดียวทาง boxaracing.com หมดเวลาลงแล้วครับโอกาสหน้าจะเป็นเรื่องของอะไรติดตามชมครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ